สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ทีมรักเหมือนมีแอฟทักษอรวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคมนะคะ เป็นวันสุดท้ายของการทำงานสำหรับชาวออฟฟิศใช่ไหมมาค่ะทุกคนเลิกงานแล้วมาขึ้นเรือกันพายเรือไปเจอพี่แอฟ พายเรือไปเจอพี่แอฟจอดแป๊บรับพี่แอฟไปหาพี่ทา พายเรือไปเจอพี่ทาพายเรือไปเจอพี่ทาก็อยากจะบอกว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่จับมาโยงกันได้นะคะสำหรับเนาะนิสิตนักศึกษานะคะหนุ่มธรรมศาสตร์กับสาวจุฬา ดูแล้วก็คิดถึงสมัยที่แบบว่าเป็นนิสิตกันนะทุกคนแอดเนี่ยจบจากมหาลัยที่โคราชนะคะเรียนจบเสร็จก็มาฝึกงานที่สตง.สำนักงานตรวจเงินนะคะที่สตง.ก็มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยของพี่เลขาหน้าห้องท่านผอ.ก็สนุกดีได้ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะคะหลังจากเรียนจบปั๊บทำงานแค่ปีเดียวแอดก็ พรหมลิขิตพามาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ที่ต่างประเทศนะคะทุกคน คิดถึงเนาะสมัยนั้นแอดก็ตอนเรียนอยู่มหาลัยนะทุกคนก็เป็นนักกิจกรรมเหมือนกันนะทำกิจกรรมแต่ว่า สมัยไม่ใช่สิไม่ใช่สมัยเหมือนด้วยความที่มหาลัยมันอยู่อีสานเนาะเขาก็จะมีวงโปงลางแอดก็เป็น นางรำของโปงลางนะคะสนุกดีค่ะทุกคนโอเค วันนี้นะคะความเคลื่อนไหวของหมอมีแอฟทักษอรเนี่ยวันนี้วันศุกร์แน่นอนนะคะอยู่ในกองละคร ถ่ายทำละครคดีรักร้างซึ่งเมื่อวานนะคะพี่สันเองก็ โพสต์แล้วก็ทีมงานของพี่สันก็โพสต์เบื้องหลังเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนที่แอดทำคลิปเนี่ยพี่สันยังไม่ได้โพสต์เนาะ พี่สันบอกว่าคดีรักร้างคิวที่2นะคะหัวเราะน้ำตาท่วมก็จะเห็นว่า เป็นคิวบ้านบัวบงกชมามีแอฟทักษอรแล้วก็พี่ชาคริตแล้วก็น้องที่รับเป็น ลูกของบัวบงกชนะคะแอดยังไม่ได้รู้ว่าน้องเป็นใครแล้วก็น่าจะเป็นคิวที่สาวแบบว่า เห็นน้องไม้นะคะพี่สันอยู่ข้างๆน้องไม้น่าจะเป็นคิวที่น้องไม้อาจจะบุกมาที่บ้านของบัวบงกชนะคะทุกคน ซึ่งหมอมีแอฟทักษอรก็เข้าไปเซลกับพี่สันนะคะหยอกล้อกันว่า คิวหน้าเปลี่ยนไปบ้านคนอื่นบ้างไหมคะ บัวบงกชรัวๆเลยทุกซีน <laughs> ทุกคนนะ สำหรับละครเรื่องนี้นะคะ คดีรักร้างเชื่อว่าพวกเราจะต้องเตรียมแบบว่ากระดาษทิชชู่ไว้แน่ๆต้องได้ร้องไห้แน่ๆทุกคน อาจจะเป็นละครหนักๆแต่น่าจะไม่ใช่หนักเหมือนแค้นเนาะจะเป็นหนักที่มาตีแผ่ชีวิตครอบครัวแล้วก็ นั่นแหละทุกคนเป็นแนว courtroom นะขึ้นลงขึ้นศาลกัน แอดคิดว่าแอดน่าจะชอบละครเรื่องนี้เพราะว่าตอนที่แอดดูThe World of the Married ของเกาหลีเนี่ยคือแบบชอบมาก คือเป็นละครเครียดแต่ไม่ใช่แนวแค้นอะแนวแก้แค้นแบบแค้นเนี่ยแอดจะไม่ชอบละครแนวนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็นี่แหละทุกคนเราวันนี้ทำคลิปเราก็จะมาพูดถึงกันเกี่ยวกับละครแค้นเดินทางมาถึง EP ที่ 18 แล้วนะคะซึ่ง EP เนี้ยก็เริ่มจะเปิดออกมาแล้วว่าปมที่อยู่ในใจของปรางทองในเพราะอะไรเธอถึงแบบแค้นแล้วก็ เนี่ย เดินทางมาถึงจุดเนี้ย ยังไงทุกคน ตอนนี้ดูมาถึง EP ที่ 18 แล้วเพื่อนๆทีมไหนทีมเหมือนแพรหรือว่าทีมปรางทอง รู้สึกว่าอีก 6 ตอนก็จะจบแล้วนะคะทุกคนซึ่งน่าจะถึงจุดจบของปรางทองแล้ว สำหรับแค้นนะคะเท่าที่แอดดูมาเหมือนบอกว่าช่วงหลังๆมาก็ดูมั่งไม่ดูมั่งดูมั่งไม่ดูมั่งในที่นี้คือไม่ได้แบบตั้งใจดูมากๆก็จะเปิดไว้แล้วก็ฟังไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบนั่งจ้องนะคะ แอดก็ยังรู้สึกว่าโอเค เหมือนแพรนี่แอดยังไม่แน่ใจว่าแค้น ของนางก็ ไม่รู้อ่ะเหมือนบทมันแบบ ผู้ชายที่อยู่ในเรื่องอ่ะทุกคนคือแบบ อยู่ฝั่งเหมือนแพรหมดเลยแบบช่วยเหลือเหมือนแพรทุกอย่าง ไม่ว่าเหมือนแพรทำอะไรจะโกหกอะไรผู้ชายที่อยู่ในเรื่องเนี้ยก็จะหาเหตุผล มา support ว่าอ๋อเหมือนแพรโกหกแบบนี้เพราะมันเป็นแบบนี้นี่เองซึ่งในความเป็นจริงของมนุษย์น่ะก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบหาเหตุผลขนาดนั้นไหมเหมือนผู้ชายทุกคนแบบ support เหมือนแพรหมดเลยรักหมดเลยแล้วก็เก่งกาจเองก็แบบแม่พูดอะไรก็ไม่ฟังเลยในมุมของความเป็นจริงอ่ะถ้าเรามีลูกแบบนี้เราไหวไหมไม่ต้องคิดว่าลูกเรานะคะไปรักเหมือนแพรที่เป็นศัตรูเรานะไปรักสาวไหนก็ได้แต่ว่ามีลูกเป็นแบบนี้เราก็ไม่โอเคนะถูกไหม ส่วนพิธานนี่เป็นบทที่แอดค่อนข้างจะ รู้สึกว่าพี่ธารเนี่ยเดินเรื่องมาเนี่ยคือเหมือนจะแบบฉลาดเข้าใจทุกอย่างอ่านเกมออกแต่สุดท้ายแล้วก็ตกมาตายในมุมของแอดคือพอรักผู้หญิงคนหนึ่งก็พร้อมที่จะหักหลัง คนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพี่สะใภ้ของตัวเองเป็นแม่ของหลานของตัวเองก็พร้อมที่จะหักหลังทุกอย่างเลย เพื่อที่จะไปช่วยผู้หญิงที่ตัวเองรักเพราะความว่าสงสารเพราะว่าณตอนนั้นน่ะพี่ธาไม่ได้รู้เรื่องสิ่งที่ปรางทองทำใช่ไหมคะ มันก็น่าแปลกที่การที่พี่ธานเนี่ย มีอยู่มีกินไปเรียนถึงเมืองนอกกลับมามีงานตำแหน่งใหญ่โตนี่ ถ้าเรามองกันไปจริงๆแล้วมันก็มาจากปรางทองทั้งนั้นนะที่นางแบบบริหารบริษัทขึ้นมาใหญ่โตแล้วก็มีเงินส่งให้ ไปเรียนเมืองนอก จนกลับมามีตำแหน่งใหญ่โตแต่สุดท้ายแล้วอ่ะในบทน่ะมันไม่ได้ส่งให้เห็นเลยว่าพี่ธานมีความเห็นอกเห็นใจหรือรักในตัวปรางทองเลยคือ ปรางทองทำอะไร ดูจะไม่ support เลยอะทุกคนมันก็เลยบทมันก็เลยเหมือนส่งให้ปรางทองแบบเฮ้ยฉันร้ายกาจแต่โดดเดี่ยวมากไม่มีคนเห็นใจฉันเลยพอใคร มีงานมีการทำ บริษัทใหญ่โตรับจ็อบจากปรางทองร่ำรวยก็ไม่เห็นความดีของปรางทองเลยทุกครั้งก็จะบทก็จะส่งแบบไม่ชอบเลยอะเกลียดจังเลยเจ้านายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน ผู้ชายทุกคนที่อยู่ในเรื่องอะคือแบบ เป็นอะไรมากกับปรางทองเปล่าในมุมของแอดนะถ้าเรามองกันมุมจริงๆอะทุกคนแบบ ไม่มีใครเห็นความดีของนางไม่มีใครสืบเลยหรือว่านางเป็นคนเกี้ยวกาดร้ายกาจกันเนี้ยนางเจอปมอะไรมาแม้แต่พี่ธานนี่ก็คือไม่เข้าใจพี่สะใภ้ตัวเองไม่เห็นด้วยกับพี่สะใภ้คือเหมือนคนที่เกลียดพี่สะใภ้อะแล้วตอนนี้ก็ทำทุกวิถีทางหักหลังแบบโกหกอันนั้นโกหกอันนี้ ก็เลยรู้สึกว่าแบบนะมันก็ดูแบบ ดูไปแล้วมันก็แบบ ปางทองเธอก็ดูโดดเดี่ยวนะแต่เธอร้าย EP ที่18นี่ก็เริ่มเห็นแล้วว่าปมที่อยู่ในใจของปรางทองมันคืออะไรก็คือเหมือนแบบ นางโดนกดขี่ข่มเหงมาตลอดก็คือแบบนางทำงานถวายหัวให้กับสองผัวเมียที่เป็นพ่อกับแม่ของเหมือนแพรใช่ไหมก็รับปากนางว่าจะให้นั่นให้นี่นางก็ทำงานถวายหัวเลยขนาดช่วงที่แบบว่าเหมือนแพรเป็นเด็กมาติดนางทำให้นางไม่มีเวลาไปเรียนรู้งานไปพิสูจน์ว่านางเก่งนางทำดีนางเก่งนะนางก็ให้สามีเนี่ยมาดูแลเหมือนแพรแทนแต่นางไม่ได้ส่งสามีนางให้มารักกันกับเหมือนแพร นางแค่แบบดูแลน้องหน่อยฉันจะได้มีเวลาไปเรียนรู้งานจากพ่อแม่ของเหมือนแพรแต่สุดท้ายแล้วผัวกับหลานก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้นางแบบเสียใจนางเป็นปมใช่ไหมพอสุดท้ายแล้วพ่อแม่ของเหมือนแพรก็ไม่ได้ให้สิ่งที่สัญญาไว้กับนางมันก็เลยเกิดเป็นความแค้น อ่ะ ก็ว่ากันไปซึ่งนะคะมันมีแอปก็ โพสต์รัวๆใน IG Story เลยนะคะทุกคน ครอบครัวละครสามโหดขนหัวลุกอ่านนะปรางทองเดอะออสการ์แค้นตอนที่18เอาจริงๆนะคือแอฟทักษอรเล่นดีมากทุกคนแล้ว หม่ามีควรจะได้รางวัลสักรางวัลนะแม้ละคร เรตติ้งจะไม่ดีอะแต่ถามว่าคน ทักษรเล่นดีไหมเล่นดีมากแต่ แอดว่าปัจจุบันเนี้ยคนไม่อยากดูละครเครียดแล้วมันมีเรื่องเครียดเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเห็นไหม ละครอีกเรื่อง มาตาลดาอะไรเงี้ยคือ คนดูเยอะมากเพราะว่า มันชิลอะแอดเชื่อว่าถ้าหารักด้วยใจเธอนะ on air ณปัจจุบันนี้เรตติ้งจะดีมากเพราะคนไม่อยากดูอะไรเครียดแล้วอ่ะ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่ง IG Story ที่หม่ามีแชร์มานะคะเรื่องหุ้นเป็นหาง เป็นฟางเส้นสุดท้ายปรางฉลาดสุดแล้วในเรื่องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเห็นสวยๆแบบนี้แอปแสดงได้น่ากลัวมากนึกว่าฆาตกรโรคจิต จริงทุกคนคือเล่นดีเล่นดี หมดกันพี่แอฟนางเอกผู้สวยหวานของกู <laughs> ปางทองเลือดเย็นจัดนะคะ <laughs> แล้วก็แม่แอฟแสดงดีเกินจังหวะลูบหัวยิ้มไปด้วยขนลุกสุดๆแค้นตอนที่18ยิ่งทำเป็นไม่รู้ยิ่งไม่น่าไว้วางใจก็จริงนะแค้นตอนที่18ดีใจที่เห็นทุกคนด่าปรางทองแบบจัดเต็มคือไม่มีใครคิดว่านี่คือแอฟทักษอรอ่ะ เพราะถ้ามีสักแวบเราอาจจะไม่ด่ากันได้แรงขนาดนี้ <laughs> พี่แอฟเล่นดีมากภูมิใจในตัวเมนสุดๆสวิตอารมณ์แบบคนอยากได้อยากมีดูเก็บกดดูกระหายนะคะแค้นตอนที่18ช็อต feel เวอร์ยังไม่ตายเหรือแอปบทนับปรางคือสุดมากจังหวะตะโกนช่วยด้วยนี้คือแบบอึ้งมากแม่ทำได้ร้ายมากค่ะ <laughs> แล้วก็อีกเม้นหนึ่งนะคะชีปรางนางคิดมาตลอดว่าเป็นหนึ่งในครอบครัว ของแม่ของแพรจึงยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ยอมรับ กดความอยากของตัวเองจนวันหนึ่งที่มันไม่ใช่ของตัวเองเลยระเบิดออกมา นี่นะคะทุกคน เป็นยังไง EP 18 แอดดูแล้วก็บอกออสการ์จริงๆเล่นดีมากขนาดมันมีแอฟทักษอรนะคะ ถ่ายละครนะคะ ถ่ายละครคดีรักร้างอยู่นะ แม่ยังดูตัวเองนะคะ ดูตัวเองแล้วก็ยังอึ้ง หมอมีแอฟทักษอรยังบอกว่า โอ้โห
ปางทองนี่น่ากลัวจริงๆเลยค่ะรับไม่ได้เลยอ่ะ
ปรางเธอร้ายมาก แล้วทุกคนล่ะคะ เป็นยังไง ดูแล้ว กลัวนะปรางไหม คือเอาเป็นว่าแอดก็ ไม่ได้อยากเห็นมามีแอฟทักษอรรับบทแบบนี้ แต่อย่างว่านะคะ นักแสดงเนาะมันต้องออกมาจาก safe zone มันต้องเล่นได้ทุกบท แต่ก็อยากให้มามีเพลาๆนะคะ บทร้ายเพลาลงนะมามี เรื่องต่อไปนะคะ
เป็นความสดชื่นเดียวของ
ที่ต่อจากคดีรักร้างแล้วก็ขอเป็นแนว
อ๋อไม่ใช่มีลูกชายด้วยมีแซมมี่ด้วย
comedy อีกเนาะ ขอแนวแบบว่าชิลๆสนุกๆนะ แรงๆแบบนี้ไม่ไหว โอเคทุกคนเราก็แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะไปพายเรือต่อพายเรือไปเที่ยวธรรมศาสตร์ดีกว่า <laughs> ส่วนเรื่องของหัวใจเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนยังพูดเหมือนเดิมว่า เดี๋ยวหมอกจางๆก็จะค่อยหายไปเองนะคะ ถ้ามันมีออกมาพูดหรือว่ามีงานอีเวนต์อีกครั้งหรือให้สัมภาษณ์อะไรอีกครั้งว่า โป๊เชแอปมีคนคุยแล้วค่ะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้แต่มีจริงๆ 100% ไม่ต้องแบบไม่ต้องคลุมเครือว่าคุยอยู่ใน stage แค่พี่แค่น้องเอาเป็นว่าคุยกันใน stage คนรู้ใจเนี่ย เดี๋ยวหมอกจางๆก็จะจางหายไป อย่างคนที่เคยแอลมามีอย่างเช่นน้องตีน้องตีเองก็แบบ มาแอลมาจีบอย่างเงี้ยเชื่อว่าน้องก็อาจจะลดลง ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ใช่น้องนะคะ ทุกหนุ่มนั่นแหละไม่ใช่แค่น้องตี เพราะว่าน้องตีก็จะแอลหมอมีใน IG บ่อยแฟนคลับ FC ก็เห็นถ้าหมอมีมีคนคุยจริงๆแอดเชื่อว่าหนุ่มทุกคนที่เป็นคู่จิ้นนะปัจจุบันเนี่ยก็จะต้อง ให้เกียรติคนที่หมอมีคุยด้วยก็จะลดความแอลในแนวหนุ่มสาว แต่สามารถแบบยังคอมเมนต์หยอกเอินกันในฐานะพี่สาวน้องชายได้ไม่มีปัญหาแน่ๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อ๋อลืมไปก่อนปิดคลิปอย่าลืมนะคะสามแซบเทปวันอาทิตย์นี้ จ้องหน้าจอเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดไพ่พรหมยานนะคะ เห็นไหมมันมีแอฟทักษอรเนี่ยถือไพ่อยู่ในมือแล้ว ดูซิว่าเราจะได้เห็นอะไรนะคะ ซึ่งแอดมินโพลิพัทก็แซวเลยนะคะ ว่าให้แม่นึกถึงหน้าของหนุ่มคนนั้นแล้วเราก็เปิดออกมา ดูดวงแน่ใจว่าต้องเป็นดวงความรักของแอฟทักษอรแน่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่พรหมยานเนี่ยจากที่มาดามแป้งนะคะ เปิดไพ่ที่บ้านมาดามแป้งบอกแล้วว่าคุณทักษอรเนี่ยปีหน้าเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาไปเลย เดี๋ยวอาจจะต้องเตรียมแห่ขันหมาก ก็มาดูว่าไพ่พรหมยานในรายการสามแซบเนี่ย จะบอกแอฟทักษอรว่ายังไง โอเค บ๊ายบาย